แล้วก็อีกคนหนึ่งอย่าง เอช เอส เค ที่โยกมาจาก ดี เอฟ เอ็ม ไอตอนอยู่ ดี เอฟ เอ็ม เนี่ยไม่สามารถสร้างผลงานให้กับทีมได้เลย เล่นของ คิว ซี เค เปลี่ยนไป เล่นช้าลงแล้วก็เนียบขึ้น อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเพราะเปยูไป
ต่อ
Gen.G แชมป์แปซิฟิกผมชอบผู้เล่นคนหนึ่งใน Gen.G อ่ะเดี๋ยวไล่ไปก่อน Gen.G ครับผม line up จะมี Meteor Texture Lakia Munchkin Karon แล้วก็โซโล่กับ เอช เอส เค ที่เป็น Head Coach แล้วก็เป็น Assistant Coach คารอนเนี่ยเป็นเหมือนเขาเรียกว่า คือถ้าให้ผมพูดนะในมุมมองผมนะ เป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยน Gen.G ในหลาย ๆ ด้านมาก ๆ เลย ความคมของไอ้เด็กคนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความคมครับ มันมีความนิ่ง play การเล่นสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างที่จะ คือถ้าถ้าไม่บอกว่ามาจาก Ascension ก็ไม่รู้อะความแข็งแกร่งของผู้เล่นชุดนี้ครับผมอย่างที่บอกไป พอมีคารอนเข้ามาเนี่ยอะไรอะไรมันก็ดีไปหมด สไตล์การเล่นแต่ละอย่างทำให้โซโล่ที่เป็นโค้ชหลักสามารถทำแผนให้กับผู้เล่นในชุดนี้ได้ แล้วผู้เล่นทุกคนเนี่ยสามารถเล่นแผนตามที่โซโล่เขาต้องการไว้ได้ แล้วก็ key man สำคัญก็คือคนที่ผมพูดไปก็คือโซโล่โซโล่บทที่เขาอยากจะให้ Gen.G เล่นอีกแบบหนึ่งเขาก็จะได้เล่นอีกแบบหนึ่งถึงบทที่จะให้ Gen.G เล่นแบบใจเย็นเขาก็จะเล่นแบบใจเย็นเลย อันนี้ก็ก็ต้องบอกว่าโซโล่เป็นเป็นเป็นโค้ชที่ค่อนข้างมีประสบการณ์สูง แล้วก็อ่านเกมขาดมากๆ แล้วก็อีกคนนึงอย่าง เอช เอส เค ที่โยกมาจาก ดี เอฟ เอ็ม ไอตอนอยู่ ดี เอฟ เอ็ม เนี่ยไม่สามารถสร้างผลงานให้กับทีมได้เลย หรือผู้เล่นของเขาไม่สามารถที่จะรับแผนหรือเล่นตามแผนของ เอช เอส เค ได้ นั่นเลยเป็นประเด็นที่ทำให้ เอช เอส เค เนี่ยต้องโยกกลับมาอยู่กับ Gen.G พอโค้ชสองคนนี้เนี่ยอย่างโซโลโซโลกับ เอช เอส เค ได้ทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยมันกำเนิดเกิดเป็น Gen.G ในเวอร์ชันนี้นั่นเอง ต่อไป LOUD นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวไปดู LOUD นะครับผมไปดูชุดผู้เล่นของ LOUD กันก่อนเลย ชุดผู้เล่นของ LOUD นะครับผมเริ่มด้วยตุยก่อนเลยครับผมตุยต่อไปเป็นเลสนะครับผมแซดฮักครับผมที่อยู่ตรงกลาง คิว ซี เค นะครับผมขวามือสุดที่ใส่เสื้อวอร์มคนเดียวสีเขียวควรซึนนะครับผมแล้วก็โค้ชอีก สอง คนอย่างเปยูแล้วก็ เอส ที เค จริงๆ LOUD ชุดนี้ที่ไม่มีแอสปาร์ตเนี่ยแต่ได้ คิว ซี เค มาแทน ก็ยังคง performance ได้ได้ยังคงที่อยู่นะครับ ได้เปยูเข้ามา อันนี้ผมสงสัยว่าถ้าใครที่สังเกตไอช่อง Camera Coach เนาะที่เขาแบบพอกดทำเอาปุ๊บ เราจะเห็น เอส ที เค ที่นั่งแท่นโค้ชที่นั่งเก้าอี้โค้ชมากกว่าเปยูเปยูเป็น head coach แต่ทำไม เอส ที เค ได้ที่เป็น Assistant Coach เนาะได้มานั่งแทนเปยูอันนี้ถ้าใครรู้นะ ใครทราบข้อมูลตรงนี้มาพิมพ์คอมเมนต์บอกได้เนาะเรามาพูดถึง คิว ซี เค กันก่อน อันนี้ก็จะเป็น key man ของ LOUD เหมือนกันเนาะเพราะว่าผู้เล่น Duelist อย่าง คิว ซี เค เป็นผู้เล่น Duelist ที่ค่อนข้างที่จะมีความ aggressive ในตัวเองอยู่แล้ว ด้วยความที่เป็นหนุ่มเลือดร้อนไฟแรงด้วย ไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้เนี่ยใน play การเล่นแต่ละ play ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ aggressive แต่มันมีจุดจุดหนึ่งในรายการที่ผ่านมาในแมตช์ที่ผ่านมา อันนี้ผมสงสัยมาก เพราะว่าเท่าที่ดูย้อนหลังมาผลงานของ คิว ซี เค ในตอนที่อยู่ฟูเรียนะ ถึงแม้จะไม่ได้มีผลงานโดดเด่นกับทีมอะไรขนาดนั้น แต่ ผลงานส่วนตัวของเขา การเล่นส่วนตัวของเขามันค่อนข้างที่จะ make play ได้ดีมากๆเลย แต่พอมาอยู่ใน LOUD ในช่วงแมตช์หลังๆเนี่ย หรือช่วง play off ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน การเล่นของ คิว ซี เค เปลี่ยนไป ก็คือเล่นช้าลงแล้วก็เนียบขึ้น อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเพราะเปยูทำแผนให้ LOUD เนี่ยค่อนข้างที่จะเนียบ เพราะว่าเราต้องมันมันอยู่ในรอบชิงชนะเลิศแล้วไง แต่นั่นแหละครับ มันทำให้สไตล์การเล่นของ คิว ซี เค เปลี่ยนไป แล้วรูปเกมมันอาจจะเปลี่ยนไป LOUD มันมันไม่ใช่ LOUD เหมือนเดิมเนาะมันจะไม่โหดเหมือนเดิมมันจะเนียบขึ้น แต่จริง ๆ แล้วครับ ผลงานของ LOUD โดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันมาถูกทางแล้วล่ะ แต่มันมีแค่จุดจุดนั้นจุดเดียวที่ผมพูดถึงไปเมื่อกี้มันทำให้ LOUD ไปไม่ถึงฝัน แต่สุดท้ายก็ได้ตั๋วมาครับ ตั๋วมาสเตอร์มาดริดทำให้เขาอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขในครั้งนี้ก็ได้ อ่ะ อันนี้คือชมหน้าของโค้ชอย่าง เอส ที เค แต่ก่อนอะตอนที่เขาอยู่ฟูเรียก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าเอ้ยทำไมทีมฟูเรียมันหน้าตาแต่ละคนมันดูดุๆมันมาเฟียบราซิลกันจังเลยวะเพราะแบบอันนี้คนคนนี้ก็มีผลงานกับ LOUD มาพอสมควรนะครับผมเพราะว่าพา LOUD เนี่ยได้แชมป์อเมริกาลีกในปี สองพันยี่สิบสาม อันนี้คือถ้วยแชมป์ในปี สองพันยี่สิบสาม นะ ถ้าใครที่ติดตาม LOUD มาก่อนหน้านี้เนาะอันนี้ครับ คิว ซี เค พ่อหนุ่ม duelist เลือดร้อนไฟแรงที่เพิ่งจะได้โยกเข้ามาอยู่กับ LOUD นั่นเอง ใครที่เป็นแฟนคลับของพ่อหนุ่มคนนี้ต้องไปติดตามนะ เพราะว่ามีไฟแล้วก็มีอนาคตที่ดีมากๆ อันนี้ก็ได้ติดตามอีกคนนึง ก็ประมาณนี้สำหรับอเมริกา สอง ทีม เอาจริงถ้าให้วัดกันระหว่าง สอง ทีมนี้ผมมองไม่ออกเลยว่ะทุกคน เพราะว่ามันมีช็อตพลาดเป็นของตัวเองเท่านั้นสำหรับ Sentinels กับ LOUD จริงๆก็อาจจะต้องไปรอดูใน Master กันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า เอส ที เค กับเปยูที่มีผลงานของตัวเองเยอะแยะมากมายเนี่ยเขาอาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้กับทีมที่เหลือใน Masters Madrid ก็เป็นได้